ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีแจ้งพบบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดหนึ่งราย สัมผัสเสี่ยงสูง ห้าสิบเอ็ด รายงดและลดบริการบางส่วนเนื่องจากบุคลากรบางส่วนต้องกักตัว วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน อี โอ ซี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีออกแถลงการเรื่องตรวจพบบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาล มทส ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวนหนึ่งรายในวันนี้จึงได้ดำเนินมาตรการเฝ้าระวังเชิงรุกกักกันโรค และสอบสวนโรคโดยตรวจคัดกรองบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่สัมผัสกับผู้ป่วย พบว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ห้าสิบเอ็ด รายทั้งนี้ผู้ป่วยได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล มทส เรียบร้อยแล้วรวมทั้งได้แจ้งผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทราบเพื่อกักตัว สิบสี่ วันณหอพักสุรนิเวศ สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วขณะนี้ยังไม่พบการแพร่ระบาดเพิ่มเติมภายในพื้นที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี แต่อย่างใดพร้อมกันนี้แจ้งว่าโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจำเป็นต้องงดและลดการให้บริการบางส่วน เนื่องจากบุคลากรทางการแพทย์บางส่วนจะต้องกักตัวและเพื่อสงวนบุคลากรไว้ดูแลผู้ป่วยที่มีความจำเป็น จึงขอความร่วมมือผู้เข้ารับบริการงดหรือเลื่อนการเดินทางมาโรงพยาบาลหากไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน และขอให้ติดตามการรายงานสถานการณ์และประกาศจากทางโรงพยาบาลเป็นระยะระยะในลำดับต่อไป